ส้มตำเสร็จแล้วพร้อมขึ้นโต๊ะเสิร์ฟ มากินส้มตำด้วยกันนะคะ ก่อนจะไปดูวิธีการทำอย่าลืมนะคะ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้ป้าเล็กด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามากินส้มตำด้วยกันนะคะ ส้มตำของป้าเล็กนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยพริกค่ะ พริกแดงจินดานะคะ แล้วก็พริกแห้งนะคะ มะเขือเทศ มะกอกนะคะ มะนาวค่ะ มะกอกนี่อยู่ในช่องฟิตมา2 ปีแล้วนะคะ ตาเก็บมาให้จาก ลพบุรีค่ะ ใส่ช่องฟิตไว้2 ปีแล้วค่ะ ยังไม่หมดเลยนะคะ แล้วก็ขาดไม่ได้นะคะ นี่คือมะละกอสับแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยค่ะ เราจะตำพริกก่อนนะคะ เสร็จแล้วมาปรุงเลยค่ะ พริกกับกระเทียมละเอียดแล้วนะคะ1 ทัพพีครึ่ง ใส่ไปแค่นี้ก่อนนะคะ ครึ่งทัพพีค่ะ ตามด้วยมะนาวนะคะ มะนาวนี่น้ำน้อยมาก เปลือกหนา ใส่มะกอกค่ะ มะเขือเทศนะคะ พุดดิ้งพุดดิ้งมานอนขวางแม่อีกแล้วเดี๋ยวแม่เหยียบ ทำไมหนูชอบมานอนขวางจังเลย น้ำตาลทรายนะคะ ช้อนครึ่งค่ะ พุดดิ้งอย่ามานอนขวางสิลูก บ้านตัวเองก็ไม่กลับนะ ฮะ แม่ถามหาละมั่งบ้านไม่กลับเนี่ย เพิ่มน้ำปลาค่ะ ใส่มะละกอหมดเลยนะคะ เด็กๆส้มตำเสร็จแล้วนะลูก พอดีแล้วค่ะ อร่อยมาก อะไรลูก ทำไมพี่พลอยทำไม กินส้มตำด้วยกันนะคะ มาแซ่บแซ่บด้วยกันค่ะ
เข้าไปกวนแม่
พุดดิ้ง
เดินตามอีกแล้ว
<laughs>